สวัสดีค่ะ หนุ่มเอนรับงานอินฟลูเสียชีวิตญาติคาใจอีกฝ่ายบอกเคลียร์จบแล้ว หนุ่มเอนเตอร์เทน รับงานอินฟลู ก่อนตกแพเมืองกาญเสียชีวิตจู่ๆญาติคาใจอินฟลูสวนบอกเคลียร์กันจบไปแล้ว กำลังเป็นที่สนใจอย่างมากในโลกออนไลน์หลังจากที่เพจท่านเปาเพจอีซ้อได้โพสต์เรื่องราวของน้องมาร์คเด็กเอนเตอร์เทนหนุ่มที่พบจมน้ำเสียชีวิตว่าญาติร้องขอความเป็นธรรมหนุ่มเอนรับงานจากอินฟลูชายคนหนึ่งจ้างไปเที่ยว เที่ยวแพและบังคับให้อัพสุดท้ายน้องช็อกก่อนจะไปพบร่างอยู่ในแม่น้ำช่วงบ่ายผ่านมาสามเดือนคดีเงียบกริบผลนิติเวชยังไม่ออกและพบพิรุธในวันเกิดเหตุหลายอย่างกาญจนบุรีตามรายงานน้องที่เสียชีวิตชื่อมาร์คพงศกรอายุยี่สิบเจ็ดปีโดยไทม์ไลน์ของน้องมาร์คก่อนพบเสียชีวิตในแม่น้ำที่จังหวัดกาญจนบุรีนั้นพบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาน้องมาร์คเดินทางไปพักที่แพหลังจากได้รับการติดต่องานจากนั้นเวลา ยี่สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกแปด น้องมาร์คได้ร่วมรับประทานอาหารและเครื่องดื่มวันที่ แปด กุมภาพันธ์ หกแปด เวลา สองนาฬิกาได้แยกย้ายกันไปพักผ่อนก่อนที่เวลา สามนาฬิกาเพื่อนเห็นว่าน้องมาร์คมายืนหน้าห้องก่อนที่เวลา แปดนาฬิกาสิบหกนาทีวันเดียวกันอินฟลูเอนเซอร์ที่อยู่ในงานนี้ไปตามหาน้องมาร์คในห้องพักแต่ไม่พบตัวจึงได้แจ้งเจ้าของแพกระทั่งเวลา สิบสี่นาฬิกากู้ภัยงมร่างในแม่น้ำก่อนจะพบร่างน้องมาร์คนอนเสียชีวิตอยู่ใกล้ๆแพห่างแค่ สามสิบ เมตรเท่านั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้มีรายงานว่าอินฟลูเอนเซอร์คนดังกล่าวได้นำเรื่องราวไปปรึกษาทนายเจมส์นิติธรซึ่งทางทนายเองก็ยังไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกับทางฝั่งลูกความว่าเป็นยังไงแต่ถ้าได้รับฟังเรื่องราวจากลูกความแล้วทนายเจมส์จะชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างชัดเจนแน่นอนแต่เบื้องต้นพบว่าหลังจากเกิดเรื่องทางอินฟลูคนดังกล่าวได้มีการเยียวยาครอบครัวของน้องมาร์คตามเหตุสมควรแล้วพร้อมกันนี้ยังมีรายงานว่าหลังจากที่อินฟลูคนดังกล่าวได้เยียวยาครอบครัวน้องมาร์คไปแล้วทางครอบครัวเองก็ไม่ได้ติดใจเอาความแต่ล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจึงมีกระแสข่าวว่าบังคับน้องอัพสารเสพติดแล้วคดีไม่คืบอย่างไรก็ตามมีรายงานอีกว่างานดังกล่าวน้องมาร์คไปรับงานกับเพื่อนอีกหนึ่งคนซึ่งเพื่อนน้องมาร์คโดนจับตรวจปัสสาวะไปแล้วปรากฏว่าเพื่อนน้องมาร์คพบสารเสพติดแต่ทางด้านน้องมาร์คนั้นเสียชีวิตขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะขอบคุณทีนิวค่ะ